เก็บความทรงจำไว้ YouTube สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับ จะพาทุกคนมาหาเห็ดนะครับทุกคนนี่นะครับเราก็หาตรงกลางถนนเป็นหินกรวดอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคน ทุกคนรู้ไหมครับว่าผมจะหาเห็ดอะไรนะครับ นี่นะครับ เจอแล้วนะครับทุกคน เห็ดที่เราจะหาวันนี้นะครับก็คือเห็ดเผาะนี่เองนะครับ ทุกคน งงมากเลยนะทุกคนเห็ดเผาะอะไรจะมาเกิดกลางถนนอย่างนี้นะครับ ผมอยู่กลางถนนจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นดินกรวด ดินแดงๆแบบนี้นะครับ แข็งๆเลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับเขาก็จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่ผสมกันนะครับ ผมตัวดอกเห็ดนะครับ ผมนี่นะครับ วิธีหาก็จะเปิดหาแบบนี้เลยทุกคนเปิดหาแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ นี่นะครับ เจออีกแล้วนะครับ ทุกคนเห็นไหมอันนี้ดอกจะใหญ่นิดนึงนะครับ ผมนี่นะครับ ผมเห็นไหมหาง่ายเนาะหากินง่ายเนาะวันนี้นะครับวันที่ 4 ตุลาคมนะครับ67นะครับ ทุกคนนี่นะครับ มาหาเห็ดนะครับ ผม พอดีฝนมันตกเนาะทุกคนแล้วก็มันชะหน้าดินน่ะแล้วเดินมาเล่นนะครับ ก็เห็นมันโผล่เห็ดโผล่นะครับ ก็เลยมาเดินเปิดดูนะครับอ้าวแปลว่ามีเห็ดจริง ๆ นะครับ ทุกคนแบบ คือปกติเราจะหาอยู่ข้างๆนะครับ อยู่ข้างๆจะได้เยอะพอสมควรนะครับ ทุกคนก็มาหาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าตรงกลางถนนเนี่ยไม่เคยหาเลย นี่นะครับ แต่ก็เจอนะครับ ทุกคนเป็นดอกเล็กๆนะครับ ถ้าเราจะเก็บไว้มันก็ไว้ไม่ได้นะครับ ทุกคนเพราะว่าตรงนี้มันอยู่กลางถนนเนาะมันจะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกตลอดเลย แล้วก็ถ้าช่วงไม่มีฝนนะมันจะแล้งเห็ดก็จะแห้งตายไปนะครับ ก็เสียดายเปล่าๆเนาะนี่นะครับ ก็ลูกเล็กขนาดนี้นะครับ ทุกคนแต่ว่าลูกใหญ่ก็มีนะครับ ไม่ใช่มีแต่ลูกเล็ก ๆ นะครับผมบางทีจะมองหายากนิดนึงนะครับ เพราะว่าแบบมันเหมือนก้อนกรวดนะเนาะบางคนไม่สังเกตจริง ๆ ก็ไม่เห็นนะครับว่าเขาคือเห็ดนะครับผมนี่นะครับ ก็เปิดหาอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเจอเองนะครับ เพราะเขาอยู่ใต้ดินเนาะใต้ดินที่เป็นกรวดเนาะนี่นะครับ ไล่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนตรงนี้เป็นถนนนะครับ กลางถนนเลยนะครับ ทุกคนเป็นถนนที่วิ่งเข้ามาที่หาที่พักของเรานะครับผมนี่นะครับ ก็จะเปิดไปเรื่อยๆ แบบนี้แล้วก็จะเจอนะครับผมเห็ดก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน แต่ก่อนหน้านี้ผมเก็บได้แบบมีแต่ดอกใหญ่ๆเลยนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะอันนี้ก็มาถ่ายคลิปพอมาเจอรุ่นที่มันวายแล้วมันเป็นดอกเล็กๆนะครับ อยู่กลางถนนก็เลยแบบ ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมนะครับ เพราะว่าไม่เคยเห็นเห็ดอยู่กลางถนนเลยเนาะอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่หาเห็ดอยู่กลางถนนนะครับผมเราจะเปิดอย่างเงี้ยหาไปเรื่อยๆนะครับ จนเดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่มันตอนท้ายคลิปนะครับว่าเราจะได้เห็ดเยอะขนาดไหนนะครับผมอยู่กลางถนนจริงๆนะครับ ทุกคนเปิดดินหาแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าทุกคนจะเห็นว่าข้างๆจะเป็นดินจะเป็น หญ้าเนาะนั่นก็คือข้างถนนนะครับ เนี่ยแต่กลางถนนก็จะเจอเห็ดแบบนี้ เปิดหาแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคนสนุกมาก เนี่ยเจออีกแล้วนะครับเห็นไหม ไม่ต้องหายากเลยนี่ที่จริงเห็ดมันควรจะวายแล้วเนาะถ้าเป็นเห็ดเผาะแต่ที่นี่ไม่วายนะครับนี่ยังหาเจออยู่เรื่อยๆเลยนะครับผม นี่นะครับถ้าเขาเกิดอยู่ข้างๆถนนน่ะเขาจะใหญ่แน่นอนครับทุกคนแต่ว่านี้มันอยู่กลางถนนซึ่งมันเป็นหินแล้วก็เป็นดินแข็งเนาะ ฉะนั้นแบบการที่เขาจะเกิด ให้เป็นดอกใหญ่อะมันยากนะครับผม นี่นะครับ หาสนุกมากเลยนะครับทุกคนหาแป๊บเดียวนะครับก็ได้เยอะพอสมควรนะครับผม ก็เปิดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ กลางถนนจริงๆแล้วก็ รถไม่ได้มีเข้าออกประจำนะครับผมก็มีแต่รถที่แบบรถที่คนที่อยู่ด้วยกันนะครับก็ขับเข้าออกเข้าออกนะครับผม นี่เห็นไหมกระดอกก็ใหญ่อยู่นะครับทุกคน เปิดแบบนี้เลยนะครับปัดๆไปเรื่อยๆแล้วก็จะเจอเองสีขาวๆเล็กๆเนี่ย เป็นก้อนสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับผมนี่เห็นไหมตรงนี้3-4ดอกเลยทุกคนนี่นะครับผม หาสนุกหาง่ายมากไม่ได้หาที่ไหนไกลเลยนะครับผมหาแค่แบบ ตรงกลางถนนเลยอะ่ะ ตัวผมเองก็ไม่คิดนะครับว่าเห็ดเขาจะออกกลางถนนขนาดนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะนี่นะครับยิ่งเปิดยิ่งเจอยิ่งเปิดยิ่งเจอนะครับผม พอดีไม่ได้ถ่ายบริบท ด้านรอบๆให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะถ่ายตรงถนนให้ดูนะครับว่าเราอยู่กลางถนนจริงๆนะครับผม เป็นถนนเข้าในซอยนะครับไม่ใช่ถนนแบบหลักนะครับแต่ว่ามันจะเป็นถนนที่เชื่อมจากถนนหลักในหมู่บ้านนะครับ เนี่ยปัดไปเรื่อยๆก็เจอนะครับบางทีก็เป็นแบบ ดอกเล็กๆบ้างก็มีดอกใหญ่ก็มีนะครับต้องปัดหาแบบนี้นะครับทุกคน นี่นะครับไม่ต้องไปหาในป่าในดงให้มันเหนื่อยเลยนะครับหาแต่ตรงกลางถนนนี่เองก็ได้พอสมควรนี่นะครับเห็นไหมเจออีกแล้วนะครับผมนี่ นะครับก็ถือว่า ใหญ่พอสมควรนะครับผมนี่ จะมีดอกเล็กๆเห็นไหมอยู่ใกล้ๆกันเนาะมันเป็นดอกเล็กๆอะเนี่ยอันนี้เดี๋ยวเอาไปฝังที่อื่นนะครับเผื่อเขาจะโตนะครับเดี๋ยวจะให้ดูถนนที่เราหานะครับทุกคน นี่นะครับที่เราหาก็เป็นถนนแบบนี้เลยกลางถนนแบบนี้เลยนะครับผม หาไปเรื่อยๆนะครับหาอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเราก็เจอเรื่อยๆครับเนี่ยบัดนี้อันนี้เม็ดใหญ่นิดนึงนะครับผม เห็ดเผาะนี้เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ เขาจะ อ่อนแล้วก็กรอบนะครับผมแต่ว่ามันไม่เหมือนเห็ดเผาะหนังเนาะเห็ดเผาะหนังมันจะหนึบๆเนาะแต่นี่เป็นเห็ดเผาะฝ้ายนะครับ มันอยู่ที่คนชอบด้วยเนาะว่าใครชอบแบบนิ่มหรือชอบแบบแข็งๆกัดปุ๊บป๊อกนะครับผม แล้วก็ถึงมันจะอยู่กลางถนนแต่ว่ามันยังอ่อนอยู่นะครับ ยังอ่อนยังน่ากินอยู่เลยทุกคน นี่คือผมมาหาหลายรอบแล้วนะครับผมแต่ว่าปกติจะหาแต่ข้างๆ ไม่เคยได้หาตรงกลางสักทีนะครับ อันนี้ก็เลยหาเดินมาเจอนะครับ เพราะว่าฝนมันตกแล้วมันชะหน้าดินน่ะ ก็เห็นนะครับ ก็เลยอ้าว ตรงกลางก็มีเห็ดนะครับ ก็เลยมาเก็บเห็ด ให้ชมนะครับ ก็เลยถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ชมนะครับ จะได้รู้ว่า เห็ดมันอยู่กลางถนนก็มีนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่แต่ในแถวเขาแถวป่าแถวอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้ามันมีเชื้อเห็ดของมันเนาะมันก็จะเกิดตลอด มันก็แบบจะเกิดแบบนี้ของมันตลอดนะครับผม นี่ก็ใช่นะครับ ปัดไปปัดมาก็เจอนะครับ บางทีอ่ะสีมันก็เหมือนกับก้อนหินก้อนดินเนาะมันก็เลยดูยากนิดนึงนะครับ ว่าอันไหนคือเห็ดอันไหนคือกรวดเนาะเนี่ยปัดไปปัดมาก็เจอแล้วนะครับ เม็ดใหญ่ ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ ทุกคน นี่นะครับผมเห็นไหมเยอะเลยนะครับ เอาไปสะสมกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าหลังจากนี้นะครับ เราจะได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวเราไป ชมกันนะครับว่าจะได้เยอะได้พอแกงไหมนะครับ ผมหรือว่ายังไงนะครับ ตอนนี้เราก็หามาตรงสุดปลายถนนละทุกคน ก็ตอนนี้เริ่มหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับผม และนี่นะครับคือเห็ดที่เราหาเมื่อกี้นะครับ ทุกคนคือได้เยอะมาก อันนี้ก็อันใหญ่ก็มีนะครับผมนี่ดอกใหญ่ก็มี ดอกเล็กก็มีนะครับ ผสมกันนี่คือหาที่หาได้เมื่อกี้นะครับ ทุกคน ได้เยอะมากๆเลย ถ้าแกงกินคนเดียวก็พอดีนะครับผม นี่นะครับเห็ดเผาะกลางถนนเลยนะครับ ทุกคน